คนหาพาน เบิ่งพานเราค่อยไปเบิ่งรถ ใครหาคูโบต้า L47 อยู่ เนี่ย นี่คือพาน6นะครับยี่ห้อของ HUI เนี่ยพานเนี่ยเหยียบหญ้าลงให้แล้ว มันหญ้าขึ้นท่วมเต็มเลยนะครับ สภาพเอา โอ้โหพวกอะไรยังแน่นๆดีอยู่ เอา ไปเบิ่งรถนะครับบัดนี้ ไปเบิ่งรถหลังจากที่เราดูผานมาแล้วนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังคูโบต้า นะครับ L4708 นะครับ รถเดิมๆ ใครหารถใช้งานแบบไม่ต้องซ่อมเลย เนี่ยเครื่องโคตรเดิมไม่เคยแกะ เดิมๆเลยนะครับ เปิดฝาข้างในผมเบิ่งน้ำเนี่ย เนี่ยเบาะนี่คูโบต้าอยู่เลย ไม่ต้องไปซื้อแพงนะครับ รถเพิ่นดูแลดี เห็นปะ ดูแลดี แต่งใส่มือจับ เอา เนี่ย ตัวนี้ก็แต่งใส่ขั้นไง อายกทุกอย่างก็เปลี่ยนแต่ซีลเนาะ เนี่ยกาวเดิมโรงงานเลยนะครับ ช้างกระบะบ่เคยผูรถบ่ค่อยได้ใส่นะ พอไปซื้อคันใหญ่มาแล้วก็คันน้อยก็บ่ได้ใส่เลย ตัวนี้ส่งมีอาการซีล ซีลตัวนี้มันจะเปลี่ยนทำไมอยู่นะครับ เนี่ยตัวนี้มีซึมด้วยเนี่ยน้ำมันซึมซีล เผา ทางด้านขวานะครับ บ่ยากครับตัวเนี้ย บ่ใช่ปัญหา PTO พวกอะไรพวก หลังคา ใหม่ๆ อย่างมากก็ไปลากตัวรถเกี่ยวนะครับ เบิ่งความแห้งมันเลย ดูความแห้งของเครื่องนะฮะกิ๊ก ไม่เคยแตะครับน็อตนะไม่เคยแตะ ไม่เคยถอด ถ้าจะซื้อรถพวกนี้ก็ต้องดูว่า เดิมไหม นะครับถอดยัง นะครับตัดท่อนยังอย่างเงี้ย กรองน้ำมันพวกอะไรคาน ชุดหน้าไม่มีซึม ซึมแต่ล้อหลังขวานิดนึง เดิมๆครับเดิมๆระบบท่อน้ำ นะหม้อพักน้ำ สีเดิมนะครับสีเดิมๆสวยๆสติ๊กเกอร์โรงงาน บางโคนฝั่งนี้ดอกยางหลังก็จะประมาณนี้นะครับ สีเดิมไม่เคยทำพระ เดิมเลย ไปชมดิ โอ้ ความกิ๊บ เลย ถ้ารถราคาถูกมันก็จะเชิมหน่อยแล้วก็เปียกหน่อยแล้วก็ มีรอยตัดรอยซ่อม ตัวนี้ฟังชมราคาท้ายคลิป เหยียบคลัตช์สตาร์ท 3,200 ชั่วโมง โอ้ติดง่ายครับ โอ้ต้องแตกกลับต้นมัน โอ้ พวงมาลัย ไหลลื่นเลยนะครับ ยกฐานตัวนี้ยกฐานนะ ตัวนี้ป่ะ อ๋อนี่นะ โอ้ขึ้นเร็วเถอะมา โอ้ขึ้นเร็วลงเร็วแท้ เบิ่งได้ครับ ไม่ได้เร่งอะไรเลย โอ้มันคล่องอ่ะ โอ้ ผมราคาพอเป็นนอกรถไทยนะ รอบไม้ ติดง่ายไป ตัดไม้แล้วมึงดิ ต้องเหยียบขาดนะ ฮึบ โอ้ เอาชมเครื่องกัน วัดเหมือนกับรถยนต์เลยนะ นิ่งๆเลย มาดูไอตรงนี้ไอที่ ไอน้ำมันเครื่องที่มันออก บอกให้มาดูตรงนี้นะครับ แต่ไม่มี เงียบๆเลยนะครับ น็อตยังไม่เคยถอดเลยนะ เดิม เนี่ยยังไม่ได้ลงน้ำด้วย ไปหารถใช้งานประมาณนี้เครื่องยนต์4สูบคูโบต้า นะครับ L4708 สวยๆงามๆหล่อๆ สวย ตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งสวมมันกันเพิ่นเอาลงเลยกันเอาอันหน้ากากโคมลงซื้อหน่อยบ่ ปื๊ด สวมหน้ามันนะครับ ความหล่อประมาณนี้ L4708 คูโบต้า อย่างมากก็ลากแต่รถเกี่ยว สองเทีย ล่วงหน้านับเทียได้ บ่ค่อยได้ลุยเพราะว่าคันใหญ่มากเด้คันใหญ่มาก คันนั้นลุย คันนี้ก็ได้จอด บักง่ายนี่ก็ได้จอดที่กัน ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ 299,000 บาท 299,000 บาท อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง นะครับ อยู่ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับ สนใจไงโทรสอบถามได้เลยนะครับ โอเค สวยๆเดิมๆ โอเคครับ